Mineed เราเนี่ยมาจากการค้นพบเรื่องของ microneedle แบบพิเศษนะซึ่งในตลาดเนี่ยเป็นการใช้เพียงเฉพาะในระดับเครื่องสำอางนะฮะคือเน้นเรื่องของการ ได้รับยาไป แต่ยังอาจจะไม่สามารถควบคุมความแม่นยำของยาได้นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าการที่เรา break through เรื่องนี้ในเรื่องความแม่นยำและความแน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะชื่อนายแพทย์วิรชาติ ทิพย์พิสิทธิ์นะครับเป็น ซี อี โอ บริษัท Mineed Technology ครับ Mineed Technology เป็นบริษัทซึ่งมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการค้นคว้าวิจัยและผลิตแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของ Microneedle ระดับสูงนะครับ Product ก็เป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีซึ่งจะนำไปสู่การนำส่งสารสำคัญนะฮะสู่ร่างกายผ่านทางผิวหนังนะครับก็จะเป็นระบบของ Microneedle นะฮะแต่ของเราได้มีการค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมจากระบบ Microneedle เดิมๆนะซึ่งเคยเป็นปัญหาเรื่องของความไม่แม่นยำและความไม่แน่นอนในการส่งสารสำคัญนะเราก็เลยมีเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะฮะโดยที่เราได้รับการจดทะเบียนสิทธิบัตรไว้แล้วนะทั่วโลกนะครับก็มีสองอย่างนะฮะหนึ่งคือการที่เป็น microneedle เข็มที่สามารถที่จะ detach ได้หรือหลุดได้หลังจากที่แปะไว้แล้วที่ผิวหนังนะฮะทำให้โอกาสในการที่ตัวยาจะหลุดกลับออกมาหลังจากแปะ แกะแผ่นแปะออกไปแล้วเนี่ยก็จะมีน้อยลงหรือไม่มีเลยนะครับส่วนที่สองคือเราสามารถที่จะทำ microneedle แบบ multi layer ได้คือเนื่องจากว่า microneedle เนี่ยมีส่วนในการที่จะทำให้เกิดการ ผ่านเข้าไปในผิวหนังชั้นกำพร้าที่มันหนามากเนี่ยเราก็เลยทำให้มีการทำ microneedle แบบหลายชั้นนะฮะหลายชั้นเนี่ยทำให้แต่ละส่วนมีหน้าที่เฉพาะของเขาเองนะเพราะฉะนั้นทำให้การส่งยาเข้าไปในส่วนใต้ผิวหนังเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับก็ถ้าเกิดเป็นระบบการใช้งานของ microneedle ตามปกติเนี่ยคือแปะไว้นะฮะแล้วก็อาจจะต้องรอเวลานานนิดนึงนะเพื่อที่จะแกะแผ่นแปะออกได้หรือให้ปรอให้เกิดผลได้นะแต่ของเราเนี่ยแปะปั๊บเนี่ยภายในเวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนะฮะเราก็สามารถที่จะแกะแผ่นออกได้แต่มั่นใจได้เลยว่ายาที่อยู่ในเข็มต่างๆเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในผิวหนังเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะมีความสะดวกสบายในการที่จะใช้ค่อนข้างจะง่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือยาก็แล้วแต่ไม่ต้องกังวลว่ารีบแกะไปแล้วทำให้ยาติดกับแผ่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นได้ชัดชัดเจนทันทีหลังจากที่แผ่นแผ่นแปะแล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเวลาที่จะ นำไป launch แล้วนะฮะเริ่มต้นเราจะ launch แบบออนไลน์นะฮะก็สามารถที่จะขายได้ในต่างประเทศหลายประเทศได้โดยเริ่มต้นที่อเมริกาก่อนนะครับส่วนในเรื่องของการ scale up ในเรื่องของยาเนี่ยเรามองเห็นแล้วตอนนี้เราได้ ได้ทำการจ้างบริษัทที่ปรึกษานะมาช่วยเราดูเรื่องของการนำยาไปสู่ตลาดโลกนะฮะซึ่งก็จะมี ตลาดใหญ่อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาจะมี อี ยู นะฮะแล้วก็จะมีญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นตลาดใหญ่ๆเราก็จะดูเรื่องของการนำยาเนี่ยไปสู่การผ่านการอนุมัติของ อย.ในแต่ละประเทศนั้นนะแต่กลุ่มประเทศนั้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ได้วางแผนมาแล้วว่าเราทำอย่างนี้ยังไงบ้างจะมีการทดลองในมนุษย์ยังไงบ้างนะฮะไปนำไปสู่เป้าหมายของการได้รับการอนุมัติในการที่สามารถจำหน่ายยาในประเทศเหล่านั้นได้นะฮะเราก็ต้องมีการรอเรื่องของ partner นะฮะหรือไม่ก็เรื่องของการนำยาที่เราต้องการไปสู่ตลาดนั้นนะฮะเรามาเอามา apply กับสิ่งที่เราตอนนี้ได้เรียนรู้แล้วก็มีการที่จะวางแผนเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มีของรัฐเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีของเอกชนเช่นเดียวกันนะฮะของรัฐก็จะเป็น เอ็น ไอ เอ ทราบนะฮะแล้วก็ บี โอ ไอ นะครับ ส่วนของเอกชนก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเครือโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะแล้วก็จะมีกลุ่มไทยออยล์อะไรเงี้ยนะครับนี่สนับสนุนให้เราได้เติบโตต่อไปครับสามารถติดตามความคืบหน้าของผลงานของบริษัทเราได้ที่เว็บไซต์นะครับ mineed dot tech นะครับหรือไม่ก็สามารถอีเมลมาที่เราได้ที่ info at mineed dot tech ครับ